การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในคดีอาญาคืออะไร แนวทางของศาลยุติธรรมในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนในช่วงที่ผ่านมา มีความคืบหน้าอย่างไร และเรื่องดังกล่าวจะลดปริมาณการคุมขังที่ไม่จำเป็นได้จริงหรือไม่ วันนี้เรามาหาคำตอบกันที่ COJ Podcast Special ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าในปัจจุบันการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งภาคประชาชนนะคะ ต่างให้ความสำคัญ ก็อยากจะทราบว่าทางศาลยุติธรรมค่ะที่ผ่านมามีบทบาทในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพอย่างไรบ้างคะ
ครับเรื่องของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนี่ถือเป็นภารกิจหลักที่สำคัญของศาลยุติธรรมนะครับ อย่างในปีงบประมาณ 2567 นี้ท่านอโนชาชีวิตโสภณท่านประธานศาลฎีกานะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าวแล้วก็นำหลักการเรื่องนี้มาเป็นแนวนโยบายในการบริหารราชการอยู่หลายข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการ สร้างหลักประกันสิทธิเสรีภาพ ทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญาการพัฒนามาตรฐานในการเยียวยาผู้เสียหายรวมไปจนถึงการพัฒนามาตรฐานในการปล่อยชั่วคราวครับ ซึ่งเรื่องของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเนี่ยหลักการสำคัญประการหนึ่งที่ศาลยุติธรรมแล้วก็ทุกฝ่ายจะต้องคำนึงถึงก็คือการ รักษาดุลยภาพระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหาผู้เสียหายจำเลยพยาน เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้รับการคุ้มครองสิทธิ์อย่างสมดุลและทั่วถึงครับ
ค่ะแล้วก็แนวทางการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพที่ทางศาลยุติธรรมขับเคลื่อนในช่วงที่ผ่านมามีอะไรบ้าง อยากให้ท่านยกตัวอย่างให้เราได้ทราบด้วยค่ะ
จริงๆการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของศาลยุติธรรมนี่ความหมายค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่าทุกกระบวนการขั้นตอนของศาลเนี่ยล้วนแต่เป็นไปเพื่อการคุ้มครองสิทธิของประชาชนทั้งนั้น นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ยกตัวอย่าง ประเด็นที่หลายปีที่ผ่านมานี่มีการพูดถึงนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการลดการคุมขังที่ไม่จำเป็น นะครับพอพูดถึงเรื่องนี้สิ่งสำคัญประการแรกที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของการปล่อยชั่วคราวใช่ไหมครับ จริงๆคำว่าการปล่อยชั่วคราวเนี่ยถ้าพูดกันในวงการของเราเนี่ยก็มักจะคุ้นหูกันอยู่แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย เขาจะคุ้นกับคำว่าการประกันตัวมากกว่า นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าในสมัยก่อนระบบของการปล่อยชั่วคราวเนี่ย เราจะยึดติดกับการที่ว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยจะต้องเอาหลักทรัพย์หรือว่าเอาเงินนะครับหรือว่าเอาบุคคลภายนอกเนี่ยมาประกันไว้ต่อศาล เพื่อแลกกับการปล่อยชั่วคราว แต่ทีนี้ไอ้ระบบเนี่ยครับก็เกิดปัญหาประการหนึ่งตรงที่ว่า ผู้ต้องหาหรือจำเลยแต่ละรายเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าถึงหรือว่ามีความสามารถในการที่จะไปแสวงหาหลักทรัพย์หรือว่าเงินเนี่ยไม่เท่ากัน ทำให้มันเกิดความลักลั่นแล้วก็เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนที่ฐานะต่างกัน นะครับบางครั้งกลายเป็นว่าพอไม่สามารถหาหลักประกันได้ก็อาจจะต้องถูกขัง นอกจากปัญหาตรงนี้แล้ว ก็ยังมีการพูดกันต่อไปอีกว่าหลักประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถจะไปเหนี่ยวรั้งไม่ให้บุคคลหลบหนีได้จริงหรือเปล่านะครับนอกจากนี้นะครับ การที่เราให้คนนำหลักประกันมาวางไว้ต่อศาลเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาวางแล้วมีการปล่อยชั่วคราวไปแล้ว เราก็ไม่ทราบว่าคนคนนี้ จะไปกระทำความผิดหรือว่าไปก่อเหตุอันตรายใดๆขึ้นอีกใช่ไหมครับซึ่งยากแก่การติดตาม ถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กำไล EM มาใช้นะครับในการ เป็นอุปกรณ์เสริมเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมือเสริมในการปล่อยชั่วคราวของศาลแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าไอ้กำไล EM ตรงนี้เนี่ย ศาลก็จะใช้กับเฉพาะกรณีที่ ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยรายนั้นมีความเสี่ยงสูงจริงๆในการที่จะหลบหนีหรือไปก่อเหตุอันตราย นะครับแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบสถานที่อยู่ของจำเลยหรือผู้ต้องหาอย่างเข้มงวดศาลถึงจะนำมาใช้นะครับ ทีนี้พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีหลักประกันใช่ไหมครับเรามี EM แต่ว่า2อย่างนี้ไม่สามารถที่จะไปเป็นเครื่องมือรองรับการปล่อยชั่วคราวอย่างมีประสิทธิภาพได้ในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้คุณแนทลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่ศาลกำหนดเงื่อนไขให้จำเลยหรือว่าผู้ต้องหาปฏิบัติในระหว่างที่ปล่อยชั่วคราวเช่นห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดหรือว่าของมึนเมา ห้ามพกพาอาวุธ ห้ามคบหาสมาคมกับบุคคลที่มีความประพฤติไม่ดี ตัวอย่างเหล่านี้ครับ การให้วางหลักประกันหรือว่าการติดกำไล EM เนี่ย ไม่สามารถที่จะไปติดตามหรือว่าไปป้องกันได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในช่วงหลังๆก็เลยเริ่มเกิดมี เครื่องไม้เครื่องมือ ใหม่ขึ้นมาที่ศาลยุติธรรมนำมาใช้ก็คือเรื่องของการตั้งผู้กำกับดูแลครับ
ก็มีหลายท่านสงสัยค่ะว่าผู้กำกับดูแลนี่คือใครแล้วเขามีหน้าที่อย่างไรบ้างคะ
ครับผู้กำกับดูแลนี่ก็คือบุคคลภายนอกนะครับที่ศาลแต่งตั้งให้มาทำหน้าที่ในการรับรายงานตัวผู้ที่ได้รับการปล่อยชั่วคราวนะครับสอดส่องดูแล รวมถึงในบางคดีผู้กำกับดูแลยังอาจจะเข้าไปให้คำปรึกษาในระหว่างการปล่อยชั่วคราวด้วยครับ ซึ่งผู้กำกับดูแลนี่ปกติแล้วศาลเราเนี่ยก็จะตั้งจากบุคคลที่มีความรู้จักคุ้นเคยกับผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ต้องเป็นบุคคลที่จำเลยนั้นเชื่อฟังด้วยเพราะเขามีหน้าที่ในการที่จะไปรับรายงานตัวแล้วก็สอดส่องดูแลใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะมีประเด็นอย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่คนก็จะสับสนนะครับระหว่างคำว่าผู้กำกับดูแลกับคำว่านายประกัน ซึ่งจริงแล้วบุคคลทั้งสองประเภทเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ อย่างนายประกันที่ผมบอกไปแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องหลักประกันใช่ไหมครับนายประกันเนี่ยจะเป็นคนที่เอาหลักประกันมาวางไว้ต่อศาลโดย ตกลงหรือว่าทำสัญญาไว้ว่าจะพาผู้ต้องหาหรือจำเลยมาส่งต่อศาลตามกำหนดนัด ถ้าไม่สามารถดำเนินการได้ยินยอมให้ศาลปรับเงินนะครับหรือว่าริบหลักประกันเขาก็จะมีความรับผิดถ้าไม่สามารถนำตัวมาส่งได้ ในขณะที่ผู้กำกับดูแลเนี่ยเป็นบุคคลที่ศาลแต่งตั้งนะครับให้มาปฏิบัติหน้าที่ในการสอดส่องดูแลหรือรับรายงานตัวผู้กำกับดูแลนี่จะไม่มีกรณีที่จะต้องนำเงินหรือว่าหลักทรัพย์มาวางนะครับรวมถึงไม่มีความรับผิดในกรณีที่ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยหลบหนีด้วย นะครับพอพูดมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าผู้กำกับดูแลเนี่ยเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพรวมถึงการปล่อยชั่วคราวตามนโยบายท่านประธานศาลฎีกาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในปีงบประมาณนี้นะครับ เราก็ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานภายนอก นะครับโดยเมื่อปลายปี 2566 ที่ผ่านมาศาลยุติธรรมก็ได้มีการทำ MOU หรือว่าบันทึกข้อตกลงกับกรมการปกครอง เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากรของฝ่ายปกครองนะครับเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล เข้ามามีบทบาทหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือเป็นผู้กำกับดูแลเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ เป็นบุคคลที่เป็นผู้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำชุมชนที่รู้ความเป็นไปแล้วก็รู้จักกับผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเป็นอย่างดีก็จะสามารถที่จะมาช่วยเหลือในการกำกับดูแลได้ครับแล้วก็หลังจากที่มีการทำบันทึกข้อตกลงไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานในส่วนกลางเองหรือว่าศาลในภูมิภาคเนี่ยก็จะมีการไป อบรมหรือว่าบรรยายเผยแพร่ความรู้ให้กับบุคลากรฝ่ายปกครองเพื่อให้เข้าใจถึงบทบาทแล้วก็ภารกิจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หน่วยงานหลายๆหน่วยของกระบวนการยุติธรรมเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการลดการคุมขังที่ไม่จำเป็นนะคะพอจะมีตัวอย่างในการผลักดันในแนวทางอื่นอีกบ้างไหมคะ
ครับเมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงเรื่องของการปล่อยชั่วคราวไปแล้วใช่ไหมครับจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องของการคุมขังที่ไม่จำเป็นเนี่ย เรามองย้อนกลับไปที่ต้นเหตุการคุมขังมันก็คือการออกหมายขังใช่ไหมครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรามองกระบวนการของการออกหมายขังกับการปล่อยชั่วคราวเนี่ยแยกเป็น2กระบวนการตามกฎหมายนะครับ โดยหลักแล้ว ก่อนหน้านี้ก็จะมีการพิจารณาก่อนว่าคดีนั้นเนี่ยมีเหตุให้ออกหมายขังหรือไม่นะครับมีพยานหลักฐานมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ ถ้าพิจารณาแล้วว่ามีเหตุให้ออกหมายขัง ศาลก็จะไปพิจารณาต่อว่าคดีนั้นเนี่ยมีเหตุให้ปล่อยชั่วคราวหรือไม่ แต่ในภายหลังเราก็กลับมาย้อนคิดกันครับว่าจริงๆแล้วเหตุที่เราจะพิจารณาในการปล่อยชั่วคราวหรือว่าการขังเนี่ย มันมีเหตุปัจจัยประการหนึ่งที่เป็นเหตุเดียวกันก็คือเรื่องของความเสี่ยงในการที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนีหรือว่าไปก่อเหตุอันตรายนะครับ ด้วยเหตุนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็เลยมีการปรับปรุงกระบวนการในการออกหมายขังกับการปล่อยชั่วคราวเนี่ยเข้ามาบูรณาการเข้าด้วยกัน ให้มันกลายมาเป็นกระบวนการขั้นตอนเดียวกันเพื่อความกระชับของกระบวนการนะครับรวมถึงให้ท่านผู้พิพากษาเนี่ยสามารถดำเนินการพิจารณาไปในขั้นตอนเดียวกัน ภายใต้ข้อมูลที่ครบถ้วนและรอบด้านได้ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้านเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนมาครับว่า การที่เราจะพิจารณาเนี่ยเราดูความเสี่ยงในการที่จะหลบหนีหรือการไปก่อเหตุอันตรายใช่ไหมครับคุณแนท ไอเหตุปัจจัยเหล่านี้เนี่ย ถ้าพูดไปก็คือการคาดการณ์หรือว่าการพยากรณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับภายใต้ข้อมูลหรือว่าพฤติการของจำเลยที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาศาลยุติธรรมก็เลยได้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาแบบประเมินความเสี่ยงที่จะเอามาใช้ในส่วนตรงนี้ครับนอกจากแบบประเมินความเสี่ยงที่มีการกำหนดรูปแบบไว้เป็นแบบฟอร์มแล้วนะครับ ใน MOU ที่เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงที่ได้มีการทำกับกรมการปกครองไว้นะครับศาลยุติธรรมเราก็ได้มีการสนับสนุนส่งเสริมนะครับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าบุคลากรฝ่ายปกครองเนี่ยมาช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยงในชั้นตรงนี้ด้วยครับ พูดง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งปล่อยชั่วคราวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ศาลก็จะมีการจัดทำแบบประเมินความเสี่ยง หรือในบางคดีก็อาจจะไปติดต่อขอข้อมูลจากผู้นำชุมชนเพื่อทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับหรือว่าประวัติความเป็นมาเป็นไปของผู้ต้องหาหรือจำเลยรายนั้นนะครับเพื่อที่จะเอามาประกอบการใช้ดุลพินิจในการปล่อยชั่วคราวต่อไปด้วยครับแล้วก็นอกจากนี้ครับสิ่งสำคัญประการหนึ่งที่ผ่านมาที่ผู้ต้องหาหรือจำเลย บางรายอาจจะเข้าไม่ถึงสิทธิ์ในการปล่อยชั่วคราวเนี่ยก็คือเรื่องของการยื่นคำร้องใช่ไหมครับที่ผ่านมาเราจะทราบว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยจะต้องมีการจัดทำคำร้องนะครับรวมถึงบางกรณีอาจจะต้องมีการเสนอหลักประกันมาพร้อมกับคำร้องซึ่งบางครั้งก็เป็นเรื่องยาก สำหรับผู้ต้องหาหรือจำเลยบางรายนะครับเพราะฉะนั้น ศาลก็เลยได้มีการนำระบบคำร้องใบเดียวมาใช้ครับคุณแนท ที่ผ่านมาก็คือเป็นการนำคำร้องมาให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยกรอกข้อมูลเบื้องต้นแค่บางส่วนนะครับแล้วก็เราก็เอาตัวคำร้องตรงนี้เนี่ยไปฝากไว้ในแบบฟอร์มคำร้องขอฝากขัง ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยช่วยดำเนินการให้ผู้ต้องหาเนี่ยกรอกมาตั้งแต่ในชั้นสอบสวนเลยเพื่อที่ว่ามาถึงศาลแล้วศาลก็จะดูข้อมูลจากคำร้องใบเดียวตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูความเสี่ยงจากแบบประเมินความเสี่ยงหรือว่าการรวบรวมข้อมูล นะครับแล้วก็พิจารณาสั่งว่าคดีนั้นมีเหตุให้ออกหมายขังหรือไม่นะครับถ้ามีเหตุให้ออกหมายขังสามารถที่จะปล่อยชั่วคราวได้หรือไม่ภายใต้เงื่อนไขใดนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเรามีการพัฒนาตั้งแต่กระบวนการในชั้นออกหมายขังมาจนถึงชั้นปล่อยชั่วคราวครบถ้วนทั้งระบบ นะครับเพื่อให้ ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเนี่ยสามารถเข้าถึงสิทธิ์ในการปล่อยชั่วคราวได้ง่ายดายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ศาลจะใช้ในการพิจารณาก็คือในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงก็ในเรื่องของการเขียนคำร้องใบเดียวนะคะค่ะก็ทีนี้นะคะก็ทำให้ทราบว่าการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเนี่ยจะต้องมีการรักษาดุลยภาพนะคะก็เมื่อสักครู่นี้ท่านก็ได้พูดถึงเรื่องของการคุ้มครองผู้ต้องหาหรือจำเลยไปแล้วแต่ในมุมของผู้เสียหายนะคะมีการคุ้มครองอย่างไรบ้างคะ
จริงๆต้องเข้าใจว่าการคุ้มครองผู้เสียหายเนี่ย กฎหมายมีบัญญัติรองรับไว้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการนะครับหรือว่าการยื่นคำร้องขอค่าสินไหมทดแทนมาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา คือผู้เสียหายเนี่ยมักจะไม่ทราบหรือว่าเข้าไม่ถึงกระบวนการในส่วนนี้ นะครับ จริงๆแล้วทางศาลยุติธรรมเราเองนะครับโดยเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยเมื่อมีการยื่นคำร้องขอฝากขังมาหรือว่ามีการยื่นคำฟ้องมา โดยปกติเจ้าหน้าที่ศาลหลายๆแห่งก็จะโทรศัพท์ประสานไปที่ผู้เสียหายเพื่อแจ้งให้ทราบถึงข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วนะครับรวมถึงทราบมาว่าทางพนักงานอัยการเองเนี่ยก็จะมีการติดต่อประสานผู้เสียหายด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นความพยายามในส่วนหนึ่ง ในส่วนของศาลยุติธรรมเราเองนะครับก็มีการพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาเรียกว่า COJ Care นะครับเข้ามาช่วยเสริมในอีกส่วนหนึ่งเพื่อให้ทางผู้เสียหายเนี่ยสามารถกรอกข้อมูลเกี่ยวกับความเสียหายนะครับรวมถึงความประสงค์ นะครับตั้งแต่ในชั้นสอบสวนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีก็สามารถกรอกเข้ามาได้นะครับผ่านระบบ COS เพื่อแจ้งความประสงค์เกี่ยวกับว่าในคดีนั้นผู้เสียหายมีความประสงค์ ที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนนะครับต้องการที่จะไกล่เกลี่ย คัดค้านการประกันตัวนะครับหรือแม้กระทั่งให้ศาลออกคำสั่งกำหนดเงื่อนไขบางประการเช่นห้ามผู้ต้องหาหรือจำเลยเข้าใกล้ในระหว่างการปล่อยชั่วคราวก็สามารถทำได้ครับ
วันนี้นะคะก็ถือว่าครบถ้วนในเรื่องของบทบาทของศาลยุติธรรมกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในคดีอาญา ถ้าเกิดท่านผู้ฟังนะคะสงสัยในประเด็นใด สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ก็คงต้องรบกวนท่านนววิทย์มาช่วยไขข้อข้องใจนะคะสำหรับ COJ Podcast นะคะ ก็พบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ